สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านค่ะ แอดมินจะฝากรบกวนติดต่อทักเพิ่มเพื่อนแอดไลน์ที่ ไอ ดี ที่โชว์ที่ด้านหน้าจอนะคะ เช่าพระหรือวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ราชาพยัคฆ์นะคะ หรือมหามงคลร้อยปีวัดสร้างรุ่นสามนะคะ พระที่แอดมินมีก็จะลงให้ชม ตามภาพ ต่างๆดังที่ลงให้เห็นนะคะ วัตถุมงคล แท้พระแท้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการจองหรือรายการที่เรามีพร้อมส่งนะคะ รับประกันแท้ทุกรายการนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นวัดสร้างหรือในชุดของ ทีมสร้าง ทางวัดสร้างหรือทางพี่ป๋องสุพรรณสร้างนะคะ ในทีมเอพุทธศิลป์สร้างนะคะ ทุกอย่างลงยาสวยงามนะคะ สวยงามทุกองค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราชาพยัคฆ์นะคะ นี่เนื้อเงินนะคะ อันนี้คือเนื้อเงินนะคะ ที่เราลงให้โชว์ให้ชมกันนะคะ เนื้อเงินลงยาฟ้านี้จะเป็นชุดราชาพยัคฆ์นะคะ เสือสองปองสุพรรณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ต อันนี้งานวัดสร้างรุ่นสามนะคะ เนื้อปากกา อันนี้ลงยาเขียว อันนี้รายการต่างๆนี้จะเป็นรุ่นวัดสร้างที่มีพร้อมส่งนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ พุทธคุณหลักล้านกันก็ว่าได้นะคะ สวยงามทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญทุกองค์นะคะ อันนี้มีพร้อมส่งนะคะ รายการนี้นะคะ คมชัดลึกสวยงามมหามงคลร้อยปีนะคะ เราถ่ายภาพจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไม่มีการตกแต่งกราฟิกนะคะ อันนี้เหรียญนี้นี่น่าเก็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระไหลเงิน ลงยาจีวรนะคะ ให้ชมตามนี้นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะคะ เป็นแถมนอกลังรายการพิเศษ องค์นี้ก็จะเป็นหน้ากากทองคำเนื้อเงินนะคะ ในลังนะคะ หนึ่งลังจะมีแค่เหรียญเดียวนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด วางศิลาฤกษ์นะคะ นี่เป็นชุดกรรมการนะคะ ชุดกรรมการ ในชุดหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่สามแบบ ก็ให้ชมกันตามนี้นะคะ ท่านใดที่รักชอบแบบไหนก็ แอดไลน์ทักกันมาได้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ